กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนัทวิกเกอร์กับเกม Evil Nun 2 วันนี้เรามาดู trailer กันต่อครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ fan art สัปดาห์นี้
Hello everyone, welcome to Kevarians News.
สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาดู fan art กันเถอะ อันดับที่ 3 นี่คือ
Hi everyone.
เสียง music ใหม่
We haven't seen each other on the channel for a long time.
สำหรับ Evil Nun 2 มันจะ เป็นอย่างไรนั้น
It's been a busy few weeks.
รอเตรียมตัวรับฟังกันเลย
As you already know, we have released the trailer for several games.
ปากเป็นร้อน ใน
I hope you see them and that you really want to play.
เลยพูด ไม่ชัด
To start the news video, I'm going to show a chase music that we are developing for Evil Nun 2.
แนะนำเอาแกว trailer ไม่มีเกมอะไรแนะนำด้วย
Tell me if you find it terrifying in the comments.
ตึงดึง เสียงไล่ล่านะครับ หลอนพิลึกอยู่นะ พิลึกได้ที่เลยอ่ะ หลอนอยู่ อันดับที่2นะครับ
Today's video is loaded with interesting things.
นี่คือเสียงแรกของ Evil Nun 2
Turn up the volume again and pay attention to this mysterious audio.
First Audio นะครับ
Does anyone know what it can be about?
ภาคนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ภาคนี้มีชื่อว่า Evil Nun 2 Origin นะครับ แปลว่า ผีแม่ชีภาค 2 ต้นตำรับ แสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับต้นกำเนิดของโรงเรียนนี้ หรือว่าเรื่องต้นกำเนิดของผีแม่ชีนะครับ เพราะว่าสังเกตนะครับ แม่ชีหน้าตาไม่ได้เป็นซอมบี้นะครับ แสดงว่า มันจะต้องเป็นต้นกำเนิดก่อนที่แม่ชีจะเป็นบ้านะครับ มันน่าจะเป็นภาคไขปริศนามากกว่านะครับ อันดับที่ 1 เรื่องสุดท้ายนะครับ
To finish, we are going to present you the first in-game video of Evil Nun 2.
Evil Nun 2 จะ ก่อนลง ทะเบียนนะครับ
Get close to the screen, so as not to lose detail.
ให้รีบลงทะเบียนไว้ก่อนเลย ตอนเริ่มเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้สามารถลงทะเบียนเพื่อโหลด Evil Nun ได้นะครับใน Play Store แล้วก็วันปล่อยเกมมันก็จะอัปโหลดเลย นี่คือห้องนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าทีมงานเขาจะเล่นนะครับ Secret อันนี้คือวัตถุบางอย่างก็มีมือด้วย ภาคนี้มีมือด้วยนะครับ ก็ในกรงมีเป็นเหมือน ไก่เนาะ เป็นเหมือนเป็นไก่ที่ติดเชื้อนะครับ หรือไก่ที่ผสมพันธุ์เป็นซอมบี้ มี2ตัวนะครับ นี่เหมือนเป็นไก่คอหัก หรือว่าไก่พวกนี้มันมีไข่ด้วย <laughs> สงสัยกำลังจะออกไข่ เฮ้ย มีตัวด้วยเหรอ
I hope you liked the video. If so, click on the like button and subscribe to the channel.
โอเค แล้วเจอกันนะครับ
Bye bye and see you soon.
วันนี้ bye bye see you again เจอปืนครับ อาร์ตวิกเกอร์ลาไปก่อน